วันนี้ผมถ่ายทำเป็นวันที่ ห้า เดือนกุมภาพันธ์นะครับ เปิดตัวใหม่เป็นตัวปืนยิงหนูนะครับ ลูกค้าถามเยอะมาก เมื่อไหร่จะเอามาหน่อยช่างนะฮะ เพราะว่าฤดูเก็บเกี่ยวแบบนี้เยอะมากนะครับ อาจจะไปป้องกันในไร่นาอะไรต่างๆเราเป็นเป็นตัวนี้เหมาะเหมาะมากๆกันพี่ เสร็จแล้วนวัตกรรมใหม่ๆก็คือมันติดเลเซอร์นะครับทุกวันนี้มันมันง่ายมากเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เลเซอร์ติดก็เปิดปิดตรงนี้ก็ได้นะครับเราติดตัวขาด้านล่างเอามันจะง่ายดี ถ้าติดด้านหน้ามาเดี๋ยวมันจะหนักไป แต่โดยรวมเบามากพี่น้ำหนักตัวปืนอยู่ประมาณกิโลกรัมนิดๆเท่านั้นเองนะพี่เบามากครับ ประมาณนี้ มี safe นะครับ ชุดนี้เป็นตัวไกปืนสแตนเลสแล้วก็มี safe บนเนี่ยติดตัวนี้ เนี่ยฮะกดยังไงก็ไม่ลั่นพี่นะฮะเนี่ยถ้าเกิดเราบางทีเรา เอ่อ ต้องการมี safe หน่อยคือกดต้องกดตัวนี้ลงแบบนี้นะครับ เท่านี้เอง ยาวโดยรวมอยู่ที่ แปดสิบ เซนนะครับ ผมวัดเรียบร้อยแล้ว แปดสิบ เซนส่วนลูก ลูกดอกตัวนี้นะครับ ยาวอยู่ที่ เจ็ดสิบ เซนมีสองเงี้ยงนะครับเงี้ยงด้านหน้าแล้วก็มีด้านหลังไว้เกาะนะครับเท่านั้นเอง ตัวครอบไกเป็นตัวสแตนเลสน่าเล่นมากพี่แล้วเป็นไม้ประดู่ทั้งลำเลยนะเป็นตัวแก่นแก่นสวยมากแล้วก็มีเยอะด้วย ที่สำคัญคุณพี่สั่งปุ๊บผมส่งเลยวันต่อวันนะครับเดี๋ยวไปไปดูกันก่อนไปก็ระดับนี้ก็น่าอยู่ประมาณสัก หนึ่งเมตรสองเมตรอยู่ประมาณสามเมตรได้มั้ง นะฮะประมาณนี้นะฮะ ผมก็ไม่เคยยิงเหมือนกันพี่ไม่เคยหาอยู่หากินนะเขามีแต่ <laughs> มีแต่ทำอย่างเดียว ไม่ดูไม่ว่ากันนะโอเคเดี๋ยวผมลองยิงดูมีมีอยู่ห้ากระบอกนะครับ เล็งประมาณนี้นะฮะหนึ่งสอง โอเคได้อยู่นัดแรกนะครับ ตัวยางด้านหน้าผมใช้อยู่ สิบเอ็ด มิลนะครับแล้วก็มีตัวเชือกที่ถือว่าทนที่สุดแล้วตัวเชือกด้านหน้านะครับก็ถือว่าลงตัวดีมีตัวเก็บให้นะครับประมาณนี้นะฮะ เนี่ย เบาดีนั่นพี่เบามากถ้าถ้ายิงอย่างเงี้ยนะฮะ โอเคนัดสองได้อยู่นะครับเสร็จแล้วถ้ามันง่ายกันนั้นเราก็ติดเลเซอร์ไปเลยคุณพี่แบบนี้นะฮะเปิดตรงนี้ มีตัวเลเซอร์ติดอยู่นะครับไหมฮะเดี๋ยวผมยิงตามเลเซอร์เลยนะครับ นู่นเลยครับเลเซอร์จี้อยู่นะครับ เขวนหน่อยเดี๋ยวมันจะถูกลูกดอกด้วยกันนะ โอ้โหนัดนี้แม่นมากพี่เป๊ะเลยครับตรงตรงเป้าที่จี้เลย ติดเลเซอร์นะครับติดเอ่อมันจะได้ไม่เกะกะด้านบนบางทีเราอยากจะเล็งเล็งด้วยตาอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่าเราจะใช้เลเซอร์จี้เอาอย่างนี้ก็ได้นะครับ นะฮะแล้วก็มาด้านนี้นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าลงโตมากบางที โอ้โห ไปเลยไปจะได้ไม่เสียเวลานะครับมีเยอะมากในบ้านนะครับ โอ้ได้เหมือนกันไป ผมผมโปรนะครับตัวปืนยิงหนูผมโปรให้ หนึ่งพันสองร้อย นะครับพี่ถ้าจะเอาเลเซอร์เดี๋ยวเลเซอร์ผมจะมีตัวใหม่ด้วยอีกตัวหนึ่งเป็นเป็นสายกดนะครับ หรือว่าจะเอาเลเซอร์ตัวที่ผมมีก่อนตัวนี้ผมใช้กับตัวหนังกระติกเยอะมากเอ่อตัวเลเซอร์ตัวนี้แสงเขียวชาร์จได้ มองเห็นตอนกลางวันแล้วก็กลางคืนมันจะเป็นแสงเขียวนะครับ ก็ถือว่าสว่างมากตั้งซ้ายตั้งขวาได้อย่างเงี้ยฮะพี่เราก็ตั้งอย่างเงี้ยนะครับ ลูกปืนไปทางไหนแล้วก็ตั้งไปทางนั้น มันจะมีหกเหลี่ยมตัวนี้ตั้งนะครับ หมุนเข้ามันก็จะวิ่งขึ้นมาแค่นี้เอง แล้วก็ถอดออกมาชาร์จก็ได้นะครับ ส่วนเบอร์โทรของผมนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าสนใจจะเป็นเบอร์นี้นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ โทรเบอร์บนก็ได้นะ เบอร์บนไลน์ค่อนข้างที่จะเต็มเข้ายากนะครับ เข้าไลน์เบอร์ด้านล่างผมใช้คนเดียวเลยแหละนะครับ โอเคลองลองดูตัวนี้ตามนี้ เดี๋ยวไปดูตัวปืนกันว่าเป็นไงบ้างนะครับ อ่ะตัวนี้แล้วกัน ทวนใหม่ก็ไกปืนนะครับ เป็นตัวไกปืนสแตนเลสนะครับ มี safe ด้านบนแล้วก็ มีตัว ครอบไกนะครับ เป็นตัวสแตนเลสนะครับ ถือว่าลงตัวดีนะครับ มีไม้ปิดด้านหลังนะครับ น้ำหนักเบามากพี่เบามากๆนะครับ แต่ไม่ได้ชั่งนะ ดูแล้วก็ ไม่จะถึงไม่อาจจะไม่ถึงหนึ่งกิโลกรัมด้วยซ้ำมั้ง ถ้าเดาผิดไม่ว่ากันนะครับ เพราะเพราะว่ามันเบาจริง มีตัวยางอยู่ที่ สิบเอ็ดมิลนะครับ ยาวแปดสิบเซน ตัวนี้ผมโปรอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับคุณพี่จะส่งได้เลยสั่งวันนี้ผมถ่ายทำเป็นวันที่ห้านะครับ เดือนกุมภาพันธ์ มีแต่ตัวที่สวยนะพี่พี่โทรมาเลือกเอาเลยนะครับ ถ้ามีลายต่างๆ ถ้าเกิดจะเอาเลเซอร์เพิ่มก็บวกที่ห้าร้อยนะครับ แล้วที่สำคัญคือผมมีสินค้าเลยนะครับ อันนี้อันนี้เอามา test ห้าตัวเดี๋ยวไปดูในบ้านกัน ระหว่างเดินนะครับ สี่นาทีละ เดี๋ยวผมจะไม่ให้มันเกินห้านาทีเลยเผื่อลูกค้าจะดูในไลน์ตัวนี้งานหนังสติ๊กนะครับ ที่ผมส่งปกติ นี่ก็ส่งมาอยู่หกปีแล้วนะครับพี่ ตัวปืนงานหนังกระติกเห็นไหมฮะ ชุดนี้ พอดีได้โอกาสก็เลยเอ้าทำตัวนี้หน่อยนะแล้วดูเก็บเกี่ยวด้วยนะครับ ผมเอาไว้ด้านล่างด้านนี้ จัดส่งได้เลยนะครับ ถ้าเกิดสนใจก็ติดต่อเข้ามาแล้วกันคุณพี่นะฮะ ตัวปืนยิงหนูนะครับ โปรนะครับ เบามากและสวยด้วยเป็นไม้ประดู่นะครับ ลูกดอกมีให้หนึ่งชุด มียางให้หนึ่งชุด นะครับ โอเค ขอบพระคุณครับนะฮะพี่ฝากกดติดตามด้วยเด้อนะครับสำหรับ เอฟ ซี ใหม่นะครับ แล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยครับพี่ ขอบพระคุณครับนะฮะ